แต่จริงๆตรงนี้มันเหมาะอะไรวะ The hell เฮ้ยนี่ไงน้องลีอา มาน้องลีอาอยู่ใต้ดินน่ะลีอา ลีอาลีอาลงมาทำอะไรข้างล่างลีอา ลีอาลูก อ๋อ เชี่ย goblin goblin slayer อ้า What the fuck What the ลีอา เธอเธอคบคิดกับกอบบินเหรอ เธอเป็นกบฏต่อเอลโอ้ no เลโกลาเฮลโอเลโกลาลีอาทำไมเธอทรยศเผ่าพันธุ์เอลแบบนี้ อ้าลีอาเฮ้ยเอาหรือว่ามันออกมาไม่ได้วะประเด็นคือลีอาลงมาตรงนี้ได้ยังไงวะเอ้ยโหโหโหเยอะเยอะเอ้ยเชี่ยแล้วเนี่ย อ๋อโอ้เออ เฮ้ย แกง ออนมีแกง มีอ้า ลีอา โอ้โอ้โอ้ fight me oh shit <laughs> oh no ฮ่า อ้าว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 ดาบฉันไปไหนวะดาบฉันหาย come on boy โอ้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 มันตีไกลยังเลยอะ ฮ่าฮ่า ไปเท่านี้ก่อนก็ได้ลีอานี่ไงลีอาอยู่ข้างล่างลีอาเป็นมิตรกับ พวกม็อบมาแล้วนะฮะ ฮัลโหล เบลต้าครับผมลีอาลูก ขึ้นเร็วขึ้นอันนี้คือเขาตั้งใจทำให้มันเป็นใต้ดินใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันเป็น dungeon ลับอะไรหรอกใช่ไหมโอ้โอ้ shit โอ้ shit goblin เฮ้ยเรื่อง goblin slayer เฮ้ย what โอ้ยจิ๋ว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 ลูกจิ๋วใจเย็นจิ๋ว จิ๋วสับมั่ง อืม What is that? โอ้ลาวาฮะ What What are you? What What the hell are you? ตัวอะไรวะอ้า no เฮ้ยม็อบเยอะมากลีอา ลีอาลงไปได้ยังไงวะ เฮ้ยอะไรมันขี่หลังกันมาเฮ้ยพ่อลูกพ่อลูกซอมบี้ ขี่หลังมันมาอ้าววิ่งหนีเอาวิ่งหนีเฮ้ยมันไปขี่หมูต่อเออ what the fuck เฮ้ย ฮะ ขึ้นไปขึ้นไปลีอาลีอา ลีอาลีอามันมันลีอาไม่ขึ้นน่ะไบเลต้ากับความลับของหมู่บ้านเอลฟ์ <laughs> แกเป็นตอนพิเศษมาซะแล้ว Lea ราชินีแห่งเรา <laughs> Lea ยังอยู่ไหมลืมดูว่า Lea ยังอยู่ไหม Lea ราชินีแห่งเหล่าม็อบ ยังอยู่ไหมวะยังยังอยู่ <laughs> Lea ยังอยู่ไหมเมื่อกี้นี่ไงยังยังอยู่เลย Lea ราชินีแห่งเหล่าม็อบเขาเป็นเขาเป็น queen นะ queen of queen of goblin นะเอาแล้วนะ ไปแล้วนะ ไหนวะนี่เหรอ เนี่ย โอ้แล้วมันโดดไม่ได้ด้วยนะเตี้ยต่างหากอืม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  มา มา บอกแล้ววันนี้ต้องได้ obsidian ผมบอกเลยพี่หมีจะโดนย่างหรือไม่เอ้ยเรื่องย่างอะผมไม่น่าโดนหรอกประเด็นอะประเด็นคือผมจะตายเพราะผมจะไม่ได้กลับขึ้นมาที่เดิมเลย Lea ราชินีเหล่าม็อบนะประเด็นคือข้างล่างเป็นลาวาหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอ้ no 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 ผมควรจะปล่อยให้น้ำมันวิ่งอยู่เนาะนี่เลย หนึ่ง สอง สามอีกอันเดียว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  โอ้ได้แล้วครบแล้วครบแล้วครบแล้วไปแล้วไปแล้วเอาล่ะทีนี้ก็คือ how to not die when climbing up โอเค